ผมซูเปอร์แบล็ค ส.ต้อยแปดริ้วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมก็20กว่าวันได้
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ส.สมหมายครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีก้องธรณี ก็เพชรอู่ทอง
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
คนในค่าย ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
26ย่าง7
เราสูงประมาณเท่าไหร่
171ได้
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
63กว่า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ฝีมือครับได้หมด
และอย่างวันนี้เราเจอกับรุ่นน้องเนาะเก่งกาจ
ครับ
เคยเจอเขาไหม
ยังเลยครับ
ตั้งแต่ต่อยมายังไม่เคยเจอเลยอันนี้ไฟต์แรก
ครับ ครับ
แต่รู้สึกเขาจะสูงกว่าเราเนาะ
สูงกว่า
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรได้ดูมาปะ
ก็มวยแข้งซ้ายมีแข้งซ้าย
แล้วอย่างวันนี้เรา
แต่แข้ง
วางเกมยังไง
ก็เก็บแข้งซ้าย
ก็คือ
แต่
ต้องเก็บเอาให้อยู่นะแล้วก็เดินบทเลยเพราะว่าเขาสูงนะ
เดินบท ครับ ครับ เขาสูง
แล้วอย่าง
ถ้าอยู่นอกโดนแข้งซ้ายได้
ใช่
ครับ
แล้วอย่างเราตั้งแต่เปิดโควิดมานี่ไฟต์แรกนี่ไฟต์แรกเลย
ยัง ไฟแรกครับผม
แล้วการซ้อมเป็นไงเรื่องระบบหายใจอะไรพวกนี้ร่างกาย
ก็ไฟนี้ตั้งใจซ้อม
ก็เต็มที่สมบูรณ์
ครับวิ่งเช้าปกติไม่เคยวิ่งเช้าเลยครับ
คือก็ต้องปรับเลยใช่ไหม
ครับ
คือมันมาไฟต์แรกด้วยแล้วเจอน้องมันขยับมาตั้ง2ไฟต์ได้มั้ง
ใช่
ใช่ไหมเพราะก็ต่อยมาก่อนแล้วด้วย
ครับ
เราก็ต้องร่างกายเราดีแน่นอน
ครับ
คือไม่มีหมดว่างั้นเถอะแต่ก็ค่อยๆไปเนาะ
ครับ
แล้วต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์เนี่ยประมาณที่ต่อยมาหมดเลย ตั้งแต่ต่อยมา
ตั้งแต่ใต้ด้วย
รวมหมดเลยเป็นร้อยได้ไหม
เกือบ300 นะ
เกือบ 300กว่าไฟต์เนาะ
ครับ
งั้น ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยเราคนจังหวัด
นครครับ
ฝากเลยอ่ะ
ก็ควักชาวนครเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะนำชัยกลับไปให้ได้ครับแล้วก็ฝาก FC ซูแบ็กนะครับ
เต็มที่ ครับ
กลับมาใหม่ภาคนี้ใช้อะไรกว่าเดิมแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม
ขอบคุณครับ